ยืดผมกันจ้า ผมแห้งเสีย ทำสีผมมา กัดสีผม ฟอกสีผมมาค่ะ ตามชมนะคะ ยืดผมรอบแรกเสร็จแล้ว เราจะสปาร้อนให้ค่ะ ผมจะไม่แห้งไม่เสียค่ะ ทำสปาร้อนทิ้งไว้ให้ 5-10 นาทีแล้วแต่สภาพผมค่ะ ผมเงามากๆเลยค่ะ ผมไม่แห้งไม่เสียค่ะ ในระหว่างยืดเราจะบำรุงให้ค่ะ ใส่น้ำยายืดล็อกรอบสองค่ะ แบ่งผมบางๆ แล้วก็ใส่น้ำยาให้ฉ่ำค่ะ ค่อยๆหวีผมให้เรียงเส้นเลยนะคะ รอบนี้หวีผมให้เรียงเส้น แบ่งผมบางชั้นบางๆ แล้วก็ใส่น้ำยาให้ฉ่ำค่ะ ค่อยๆหวี หวีให้เรียงเส้นเลยค่ะ
นี่ไง ผมมันไม่นั่น
ทิ้งไว้ 20 นาทีค่ะพอ
3 นาที 4 นาทีก็ได้
ใส่น้ำยาทั่วหัวเสร็จหวีให้เรียงเส้น แล้วก็ทิ้งไว้อีก
โอ้โหดู
20 นาทีค่ะ
ผมมันอ่อนแอ
หวีให้เรียงเส้นเลยค่ะ รอบนี้ค่อยๆหวีนะคะ หวีไปเรื่อยๆค่ะ หวีให้เรียงเส้นเลยค่ะ ช่วงระหว่างยืดเราจะบำรุงให้ตลอดค่ะ ผมจะไม่เสียค่ะ
นี่ไง ผมมันไม่นั่น3 นาที4 นาทีก็ได้ โอ้โหดู ผมมันอ่อนแอ
หลังยืดเสร็จเราจะสปาเย็นทิ้งไว้ให้10นาทีนะคะ สระผมเสร็จหมักผมทิ้งไว้ให้10นาทีค่ะ ผมจะได้เงา ผมไม่แห้งไม่เสียค่ะ รอชมตอนเสร็จนะคะ ขอบคุณค่ะ ยืดผมเสร็จแล้วค่ะ สภาพผมดีมากๆเลยค่ะ จากผมที่แห้งเสีย หยิกหยอง เส้นเล็กมาก สวยงามค่ะ